โอ้พี่น้องจ๋า ย่างมาพ้อเจอเห็ดผึ้งหวานจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ หนึ่งดอกพี่น้อง สองดอก เป็นกลุ่มเลยจ้ะ สามดอก สี่ดอกพี่น้อง นี่จ้ะ พุ่นละพุ่นละพี่น้องจ๋าพุ่นละ พุ่นอีก เห็นบ่พุ่น โอ้โชคดีพี่น้อง มามาเก็บเห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานหน้าหนาว เออ ปีสองพันสองพี่น้อง ป๊าด โอ้ยขายังใหญ่เลยจ้ะ โอ้โห งาม พี่น้องจ๋า แดดมาแล้ว แดดกำลังส่อง นางพญาของเฮาพี่น้อง โอ้ เยส งามคัก พูดละพี่น้อง ป๊าดสุดยอดเลยจ้ะ นี่อีก ต้องเก็บด้วยพี่น้อง เพราะว่า เดี๋ยวหนอนก็สิมากิน ป๊าดบ่เคย พ้ออยู่แถวนี้เลยพี่น้องจ้ะเนี่ย เกิดในป่าหญ้า นี่จ้ะ ค้ำไว้ โอ้ โหดอีกพี่น้อง อยู่ติดติด อืม นี่ นางพญา ว้าว เชิญทำไม ออกมาเยอะ ว้าว สไตล์พีซ ว้าวว้าว งามงาม นี่พี่น้องเก็บต่อ แดดส่องกำลังงามเลยจ้ะ โอ้นี่ ขาอวบๆเลยพี่น้องจ๋าเบิ่งพุ่น ฝรั่งเดี๋ยวเบิ่งเฮา ก็ตามพี่น้องจ๋า เก็บเห็ดเก็บเห็ดอุ้ยมีแฝดน้องตัวนี้ติดกันพี่น้องแต่จับแล้วก็ต้องเอาจ้ะ อยู่ลึกๆโอ้ขาบักใหญ่เลยจ้ะ ได้จับแล้วก็ต้องเอาพี่น้องจ้ะ ปิดปิดหูไว้ พี่น้องเก็บอีก ป้ากลุ่มเดียว ได้จักดอกนี่พี่น้อง ขางามๆเลยจ้ะ อืม ติดถุงเขาไว้เดี๋ยวค่อยตัดขาเด้อพี่น้องจ้ะ อืม ก็มีลูกหน่อยปิดไว้พี่น้องก็จะเก็บอีก เนี่ย โอ้ผึ้งขาลายพี่น้อง ฝนตกห่ำแล้ว เก็บจ้ะ เป็นคู่เลยพี่น้องจ้ะ เห็ดผึ้งขาลายอืม ได้ทั้งขาลายทั้งเห็ดผึ้งหวานพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวค่อยตัดขาจะฝนมาแล้วจ้ะ อืม เป็นคู่เลย อืมพี่น้อง ผึ้งขาลาย อีนี่กำลังขึ้นขาใหญ่ๆเลยพี่น้อง ฝนตกห่ำแล้วอืม มีอีกไหม จ้ะ ขาใหญ่ๆ นู่นอันหนึ่งนี่ นี่ใหญ่ ว้าว อืม จะท่าเห็ดผึ้งขาลาย โอ้ไม่มีหนอนเลยพี่น้องจ้ะแน่นแน่นแน่น ได้ขาลายกับแห่งผึ้งหวานพี่น้อง ฝนจะตกแล้ว ฟ้าวตัดขาจักหน่อยพี่น้องฝนสิห่ำ บ่มีหนอนเลย อุ๊ย เสียดายจัง อุ๊ย กลับบ้านแล้วพี่น้องจ๋า เมียจ้ะ เริ่มสิแดดก็เริ่มสิไปแล้วพี่น้อง แดดก็สิหมดแล้วฟ้าวกลับบ้านแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ทั้งเห็ดหูหนู ทั้งเห็ดอันผึ้งขาลายจ้ะ แล้วก็เห็ดผึ้งหวานดอกปลาได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วพี่น้องจ๋าฝนหัวจะตกนะจ้ะ คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้เด้อจ้ะ ฝากขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมเข้ามาติดตาม เข้ามาให้กำลังใจกันเด้อจ้า